แปด
แปด
โอ้ยได้เอาประมาณ
ตัวที่สองคือเป็นสัตว์ปู
โอ้โอ้โอ้ บ่บ่แล้ว
ซาซา
แปดเออปูเฮ็ด
ปู่เอ้ย
มันโอ
ซาซานี่แปดแล้วเออ้
แปด
อันนี้ปูเฮ็ดซาซาให้ สอง
สอง สอง
สอง
นี่
สาม
เอาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งได้พี่น้องเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง เนาะพาม่วนครับเนาะ หลังจากแปดเจ็ดสามออกครับทั้งบนทั้งล่าง เนาะ ก็ แนวทางปู่ฤาษีครับผม เนาะก็ เพิ่นให้ไว้ต้อนงวดเลยพี่น้องเนาะ อ่ามีสามมีแปดมีสองมีเจ็ด เนาะ เพิ่นให้เป็นบนไว้เพิ่นว่า เนาะปรากฏว่า อ่า เนาะ แปดเจ็ดสาม เข้าครับผมเนาะแล้วก็ เป็นต้องวัดเลยพี่น้องเนาะหลังจาก วันที่หนึ่ง เนาะเขา แอดมินก็เดินทางมาค่ำๆเสียแล้วพี่น้องต้องวัดเนาะ ก็สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษาเนาะ รอติดตามรับชมรับฟัง บรรยากาศตั้งแต่ครับผม
บรรยากาศที่เราเอฟซีหมอแก้มก็มา
ครับผมเนาะ บรรยากาศอยู่ที่วังจอกหลอกครับผมเนาะ ก็ มีการ เป่าแค้นถวาย ปู่เพิ่นเนาะวังแรงกับตบกวางมาเรื่องเครื่องเพียบพี่น้อง ก็เอาโศกเอาไส้ ครับผม เอาบรรยากาศบ้านเฮา
หมอแคนอยู่ด้านนี้
ครับผม เอาหมอแค้นครับ เออ อ๋อบรรยากาศครับผมเนาะอยู่ที่วังจอกหลอกพี่น้องเนาะวันนี้เนาะเย็นนี้ มาขอโชคต้องงวดน้ำกันเนาะ รอติดตามรับชมรับฟัง
เป็นไงปูข้ามไหมปู
ผ่านผ่านผ่านจะได้ละ
กันยังว่า
อ่ะผ่าน
ได้
เอาไว้ก่อนแม่แล้วแม่ค่อยกินยังอีกรอบนึง
เขียน
เป่าสดๆ
สดๆยังอีกครั้ง ยังพินเมื่อบัดนี้เคลียร์หาหามือพินมาเด้อ
โอ้โห
เหลือมือพิมพ์
มือพินบ่ยากบ่ยาก
เอาไปต้อง
ถ้าได้มือพินโอ้ย
ค่ะ เออแคนสดๆอ่ามือกลองก็มาแล้วน่ะ
ของแท้เลย เอากองกองกองเลยเอากองเลย
สบายสบายปูก่อน
เออเอาเรื่องจากกูกันเข้ามา
อ้าวพี่น้องเนาะอ่าเป่าแค้นถวายปูแล้วบ้านนี้เอาสามตัวเพิ่นจะเอาล้านแตกได้พี่น้องงวดนี้
ไปแล้วนั่นนี่
เนาะ
เอาชุดชุดงวดนี้
เออ <laughs>
วันหนึ่งมันยังสลับตำแหน่งอยู่บัดเอาให้บ่ให้สลับตำแหน่ง
เออ
เรายืนยัน
ครับผม
เอาให้ตัวตรงเลยบัดนี้
คำเดิมมุ่งมั่น
เอาเอาสามตัวตรง
บ่ต้องกลับ
แต่มันเป็นมาได้
เอาตัวตรงเลยไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ เอฟ ซี
ครับผม
ผมผม
ทั้งหลายงวดนี้
มือนี้
เออ
งวดที่
ผมมาหาปูนี่
เออ
จะเอาให้
ย่ามย่าไหวคือเส้นขับปุ่นนี่
ทะลุ ปานบ้องไฟเลย
เอามาแตะไก่
<laughs>
เอาให้เป็น
ผมบอกกล้าซื้อไข่มดแดง
บ้องไฟไปเลย
เออ
สั่นโพด
โอ้
เอาพี่น้องเนาะแต่
นี่คือ
ผมก็เลยซื้อขนมจีนมาฝากปู
เดี๋ยวจะรอติดตาม
โอ้ยดีเลยดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
รับชมรับฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ
ไข่มดแดงมัน
ขออาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ นิมนต์เนอะป่วยนิมนต์ ขออาราธนานิมนต์ดวงจิตดวงใจดวงธรรม จงเกิดพลังจิต เกิดขึ้นมาด้วยพระพุทโธ พระธัมโมพระสังโฆสัมมาอรหังพระพุทโธนะโมพุทธายะ สุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะพุทธนะอาอุนะโมพุทธายะ พุทโธพุทโธพุทโธสัมมาอรหังพุทโธพุทโธพุทโธ เรคายันตังสันตังวิกังคเรเอกชัยโอกาเสติไทยทัตถะมามะมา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 พุทโธพุทโธพุทโธมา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  นิมนต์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 มนต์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 พุทโธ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 
คนเดอปูเด้ อ
พุทโธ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  พุทโธ พุทโธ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 โธโธที่เขาบอกอูกี้เอชโนพูดอะไรที่จะมาจะที่พูดบอกที่นะบ้าเอชื่อเขาจะโว้ที่จะมาที่ก็ เดี๋ยวเข้าหัวเนอะฮะ
รู้ว่าหรือปู มุนเด้อปูเด้
เอ๊ะชื่อพูดหัว
อ
มนมนนะปูเอ้ย
มันเอง เอ๊ะชื่อหัวมันเดี๋ยวพูดคิดเขาไว้ที่กลางนะครับ
มนนะปูเอ้ยมนนะ เอามันเป็นสีแล้วด้วย
你说你这个记住我吧。
มนได้ปูมนนะคนลูกหลานมาหลายได้ปูเอ้ย
มาหลายเด้อปู
那就就
ความมูรถเขาจังว่าบ่ได้เอาไปเอาของเขามาออก
อืม
嗯
แลกมัดกันหมด เอาละปูเอ้ย
ปู
อืม
ลูกหลานคือสุด
อกหักหลายว่าสั่น
โอ้หักหลายจะนี่
เออเป็นมากันหลายเด้อปู
อืม
อืมอืม
แค่นี้ตกสำลาได้ปูผมน่ะ
บ่
อืม
บ่เคยเห็นก็เห็นปู
เอาได้ปูเอ้ย
ทางไกล
ปึกนา
ไผมาแน่ล่ะปู
เขาเจ้า
ปึกนาสามหมด
ปึกคักปึกคัก
ไผมายามแน่ล่ะปู
ยังบ่ได้อยู่
อืม
ทางอื่นเพิ่นละได้สามตัวเข่งๆว่าสั่น
ปึกคักได้ปูเอ้ย เอาเต็มเต็มเลยได้ปู
อืม
ลูกเพิงลูกเทียดอยู่นี่ล่ะ
เออเพิ่นว่าแม่น
อ่า
โอ
บ่ปู
มีแต่เห็น
้
โอ้ย
โอ้
ปึกนายปูเอ้ย
จังไดก็ยังบ่ทันได้อยู่
บ่บ่บ่
จักสิเฮ็ดจังไดจังสิได้
มุ่งมาก็มีความมุ่งมั่นคือเก่าได้ปูเอ้ย
เนอะ
ผม มุ่งมั่นคือเก่า
ปรารถนาเนอะ
ครับ
ปรารถนา
เอาแต่แท้ละปูเอ้ย
อืม
ยังล่ะปู
ปูเอาให้เดี๋ยวผมก็จะยอมรับเอาตั้งขันหาเอาเลยดอก
เขียนบ่ปู
เดี๋ยวนะปูเอ้ย
ปูสิเขียนบ่
เอาไม่ยังล่ะปู
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะปูโอ้ยมุนมุนนะปูโอ้ย
ปูสิ
ยังยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่ครับ
ปูสิเขียนบ่ปู
ปูสิเขียนบ่ครับ
ให้เอา
แต่ซ่าแน่ปูเอ้ย
เอาเขียนให้เบิ่งก่อนนะปูเนาะแปดมาอีกแล้วบ่ปูแปด
แปด มาอีกแล้ว
อืม
แปดแล้ว
หืม
อย่างเนาะปูเนาะ เดี๋ยวแล้วบานนี่ตอนกัน
กระดาษให้ปู
แปด
แปด
โอ้ยเดี๋ยวบาน
ตัวที่สองคือเป็นสัตว์ปู
โอ้โอ้โอ้ บ่บ่เนี่ยปูเอ้ย
ซาซาแปดเออปูเฮ็ดซาซานี่แปดแล้วเออ้
มันโอ
แปด
วันนี้ปูเฮ็ดซาซาให้
สอง สอง
สอง
นี่
โอ้ แปดสองสองแล้วก็มาสามสาม
นี่ให้ปูแล้วนะนี่ปูเอ้ยจะเป็นปึกได้ผมนะ
อืม เขียนให้ท่านไปยังล่ะปูสายบุญว่า
แต่หนังสือก็อ่านบ่ออกอยู่
อืม
น่ะบ่แม่นอย่าเว้าอย่าเว้าให้ปูเขียนเอง
ยังว่าท่านถืออยู่
แปด
อืม
โอ
สอง้
สอง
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 ยังว่า
แปด
อื
แปดสองสอง
ม
แปดสองสอง
อันนี้สาม
สาม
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 โอ้
สาม นี่นะมันนะ
โอ้
นั่นนะนี่นะตัวมันนี่เฮ้ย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 
อืม เพิ่ม
ล่างบ่เนี่ยเนาะ
ข้างล่าง
ให้เขียนเลยบ่ปู
ไม่สิออกเป๋าของมันนะเป๋าของ
ให้เขียนเลย
เบามาก
มัน
คือว่าเมื่อกี้นี่บ่ปู
บ่ได้
เดี๋ยวสิเขียนให้มึงดูปูเด้อ
อ่ะ
เป๋ามาเด้
อย่างอ้อ
อื
วันที่
ม
แปดบ่ปู
อืม
วันที่หนึ่งกับวันหยัง
เอา
อาจจะเขียนไว้ไกลๆนะปูแป
ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ด
คือเจ็ดสามกับอันสามเจ็ดสามเจ็ดสอง
โอ้สอง
สอง
จันทร์
สองมันมีต่ออีกอยู่บ่ปู
วันแรงงานบ่
สองอยู่สองข้าง
โอ้
โอ้
เอ้ยปืนไหนบ่
สองอยู่สองข้าง
สองก่อนสองก่อน
อาจจะสินะปู
สองแปด
อืม
โอ้
สอง
หมาแห้งนี่
อืม
อืม
ยังว่าดิปู
สาม สาม
โอ้เอาไฟไปทางใต้
ล่างบน
ป๊าดที่โทษปู
กับลางเลย
สิบ่
บอกคักมานั่นตัวน่ะ
ไอ้สิบ่ปูนี่ มันนี่เห็นบ่นี่ แม่นบ่นี่ปู
แม่นบ่เนาะปู่เอ้ยผมก็เบิ่งบ่ออกคือกัน
ให้ลูกหลานสุปึกนายมันหายงูจากหมดเนี่ย
อืมหายงูจักบังในถปูเอ้ยปังปังในถอนจะเป็น
เอ
มันมีโซวิอะไรนั่นนี่
ผมปึก
ให้ให้ได้สุขคนเด้อปูเด้ออ
ปุ้ย
โอ้
ยู่ในนี่เด้องวดนี้ปู
ผมจะบ่ได้ไปแย่งเขาเสือผมจะเป็นน้ำหนมอื่น
จะได้มามวนมาเฮ็ด
เออผมจะมา
เพราะว่า
แค่มาตีกวางให้นี่
ตบกวางตะข้างปูเอ้ย
เพราะว่าถือว่าต้องงวดเลยเด้นี่เนาะ
ความมุ่งมั่นผมล่ะนี่
ได้ลูกหลานนี่ยกยกหัวหมูมาถวาย
อืม
เอ้
โอ้
ย
นางรำมาให้เรา
งวดนี้บ่ได้ถามยากเลยบาทนี่พี่น้อง
เอานางล่ำนะ บ่ได้ถามยากเลยนี่ดาว
เออ
ปูให้ทั้งบนทั้งล่างได้งวดนี้
ปังเลย
ยังอีกแล้วปู อะยังไงบัดนี้
หือ
โอ้นางรำบ่ปู่
โอ้นางล่ำ
โอ้
โอ้นางรำ
โอ
นางล่ำนางล่ำบ่ยากบ่ยาก
้ อืม โอ้
อืม
โอ
เดี๋ยวสิมาเอ็
้
ปู่เป็นอยากได้นางรำเก้าผม
ดให้
อื
อืม
นี่ละมันคัก
กู
ม
หลาย
เตรียมไว้แต่ไว้ข้างๆรถตรงนี้แล้วเนาะ
บ่ยากนางรำมี
แต่ได้ปูแต่ไปเลย
ยัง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 อีกปู ยังอีกพ่อ
แปด สอง
คันว่าเขาแล้วกูนั่งล่ำ
สอง กลมๆไว้
วงกลม โอ้วงกลม
วงกลม
วงกลมเป็นไงสิ
แนวให้ว่าเอาขึ้นมา
ลูกวงถึกว่าปูนี่ วงตรงสามนี่บ่ปู ตัวใหญ่นี่บ่ปู
เอามา
เอานี่เนาะปู เอากลมกลมคือเปียก
แดงเครื่องเครื่องรถน่ะ
ถึกไปปูนี่ปูแดงนี่นี่ปูนี่ ให้กับปู
มึง
โอ้วงกลมแปด โอ้แปดพี่น้องตัวเดียวนี่บ่ปู ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอยากเล่นบ่ปูบ่เมื่อย
อื ม
โอ้
โอ้ใหญ่แล้วในทองเอาเน้น
ไอ้วงกลมไม่พอเลยบ่ปูจองตัวนี้บ่ปู
จองจอง
เอาจองเพิ่นมาวงกลมเลย
จอง
โอ้
ตอนนี้
เอา
เอา
วกได้แล้วนะวะ
เอาเพิ่นจ้า
แสดงว่า
นี่แท็กซี่เพิ่นว่าปูวง
อืม
เด่นแปดได้พี่
โอ
นี่นะ
น้องเด้อ้
หักบ่บ่
พิจารณาดูนะคะพิจารณาเมืองเองนะพี่น้องเด้อ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
จักจะให้เป็นหายจังไดเนาะ
อืมแม่น
ครับผม อ่า
โอ
ให้เป็นตัวเลยไม่ต้องมา
้
อืม
ถามหาเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาเบิ่ง
เนาะปูให้เป็นตัวครับผม
ค่ะ
เนาะ
บ่ต้อง
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ต้องไปไสละเฮามาวังจอกหลอกนี่ล่ะ
ครับ
อืม
มาครบเสร็จเลยพี่น้องเด้อ
มุ่งมั่นมามองเดียวนี่ ผมน่ะ
ความสำเร็จต้องเป็นของเรา
เอา
นี่
ฝ้าไปหาได้อ
ผมมุ่งมั่นนะ
ฉันอยู่บ่ปูหน้าบัก
พี่น้องเด้อ
ปู่เอ้ย
ข้าวปู เอาไว้นี้
ฝ้าไปหาได้อพี่น้องเด้อให้มาตองวดครับ
เอาไว้เอาไว้หันนะปูนะ
ตองวัดได้นี่
ผมเนาะ หลังจากนี้ไปก็คือสิหายากแล้วละ
อืม
เนาะ
อืม
เอาอย่าลืมเด็ดขาด เนาะพี่น้องเนาะ
ยังไงอะปู
เบิ่ง งวดวางมันที่สิบหก
ฮะ
มาเป็นนะพ่อ
เป็นหยังนะปู่
แปดสอง
แปดสองสาม
แปด
แปดสองสาม
เออ
สาธุ อืม
เออ
อืม
เอา
นี่นะ
พี่น้อง
มีสองหาง
สองหาง
อันนี้กระซิบเด้อพี่น้องเด้อแอดก็แอดได้ยินวางเสร็จแล้วพี่น้อง ก่อนสิไปแปด
สอง
มันอยู่น้ำกันมันอยู่
นี่แหละมันบ่หลายตัวหรอก
มันอยู่น้ำกัน
อืมเอา โอ้กระตัวกับตัวเดียวกันทีเดียวดิ
อืม
กลับไปกลับ
จังวะ
นี่กลับกัน
มาตัวดิพี่น้อง
อืม
เนอะข้างล่างกับสามสามเนาะ
โอ้
อื
เออ
ม
ตัวเดียวกันตัวนี้
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
เอา
เอาเอา
แปดอืม
นับท่อสามปู
เอาครับผมเนาะเอาพี่น้อง
แปดสองสาม
นับอ่ะ
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ค่ะ
นับเลย
เออครับ
บ้านน่ะ
นี่ที่รับรถ
ครับผมเอาพี่น้อง
อืม
เนาะเอาโซกโซก
แปด สองสาม
อันนี้คือต่องวดครับผม
เมียนค่ะ
งวดประจำวันที่หนึ่งเมษา
นะเนี่ย
หนึ่งเมษาค่ะปู
ครับผม
นี่นะนี่นะ
เอา
คักแล้ว
เป็นจังไดปูบาทนี่
ยังไงปู
ตองว่าได้ปูเฮาปังปังปัง
เออ
เออ
ใส่มันก็คักด้วย
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาไว้ครับผมเนาะพรุ่งนี้
ค่ะ
หาตองว่า
อาจจะหาไม่ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาบ่ได้เขาเป็นบ่พ่อ
เนาะ เดี๋ยวจะหาไม่ได้
โอ้ยยังหายากอยู่ได้
โอ
อ่าเพ้ราะว่า
บ่ไปว่าไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวจะยกให้สรุปก่อนจบ
ครับผม
stream
เดี๋ยวมินจะสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอ้ยกินข้าวกันดิล่ะ
เนาะ
หมูน้อยๆเนี่ย
สรุปก็ให้ก่อนจบ
เห็นเพิ่นว่าเมื่อกี้นี้เอาย้อนสภาพหน่อยเมื่อกี้ได้ยิน
อืม
อ๋ออ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไม่ยากหรอก
โอ้พอได้ยินแปดสองสอง
ให้กำลังใจเจ้าภาพหน่อยนึง
มีมียังเพิ่ม
แปดสองสาม แปดสองสอง โอ้สองแปดสอง
เดี๋ยวสิว่าแต่แอดมินเกียบได้ยินผู้เดียวพอได้ยินอันกระซิบพอได้ยินบ่ตอน
เออ
มาคือเก่าผมมาคือเก่า
ว่าเบาๆ
บ่ได้ยินได้อยู่ไกลคือ
คือไก่เจ้
โอ
เหมือนผู้อยู่ไกล
้
อ
เออืเอาไปฟังมึงเนาะ
ม
ไปฟังเบิ่งแล้ว
ผู้ใดมึงเขาเจ้ากับฟังเอาในอยู่เนาะพ่อเนาะนั่น
ครับผม อืม
เห็นบ่ อ่าได้ยินได้ยินด้วยกันบ่
อืม
อ่าได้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 ยินเหมือนกันไหม ได้ยินด้วยกันบ่เมื่อกี้นี่ก็
อยู่เออ
เออเพิ่นก็บอกตัวนี้ละเพิ่นก็ว่าตัวนี้ทุกคนก็เห็นตัวเดียวกันเพิ่นก็เขียนให้พร้อม
อ่า น่าชัดเจน
อ่า
อ่าชัดเจน
ค่ะ
เพื่อถ้าผู้ติดตาม
อ่า
เอฟ ซี ทั้งหลายถ้าคิดว่าอ่าก็ต้องให้พยายามเบิ่งเอาจัดสรรใจว่าหลอกมัน
ครับ อืม
ธรรมดามักบ่ตรงเป๊ะแล้วมันเป็นผู้ออกเป็นผู้ฟังเออผู้บอกอยู่วังจอกหลอกผู้ออกอยู่กรุงเทพฯ
<laughs> เออ
อ่าเอาพิจารณา
เออ
เฮากับพยายามว่าเฮาต้องพยายามว่าจับวางจับฉากให้มันถูกต้อง
ดู ค่ะ
เออ
แล้วมันบ่ไปใช้มันอยู่ในนี่แหละขอสำคัญว่าเฮาให้เฮาว่างให้ถูกถูกล็อกมัน
ครับ <laughs> ถึงตำแหน่ง
มันอยู่ในนี้
อ่ามันอยู่ในนี่อยู่ในนี่แล้วบ่ไปใช้
เออ
ตามที่ว่ามันนึงก็เห็นบ่สามเจ็ดแปดแปดสามแปดสาม
เออ
คนส่วนมากคนแบบตัวตรงสามเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดบามันออกมันก็ออกไหนแปดเจ็ดสามนาน
ว่า
มันอยู่ล็อกมันคนละล็อกเขาพยายามเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เออ เออ
อ่าดูเอาเนาะค่ะเนาะ
เออนี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะไอ้พิจารณาเอาเออ
เออพิจารณา เออ ครับผมอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพี่